สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 2 ของวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการตากฟ้า มาสาธิตวิธีการใช้เครื่องควั่นกิ่งทั้งสองแบบ คือ เครื่องควั่นกิ่งที่มีขายตามท้องตลาด กับเครื่องควั่นกิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นเองค่ะ
อันดับแรกนะคะ ให้ทำการอ้าคานกดบังคับกิ่งออก นำเครื่องควั่นกิ่งสวมกับกิ่งไม้ที่ต้องการ ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้บีบระหว่างตัวเครื่องกับคานบังคับกิ่ง หมุนเครื่องควั่นกิ่งไปตามลูกศรหนึ่งรอบ เมื่อเราหมุนครบหนึ่งรอบแล้วนะคะ จากนั้นกดตัวลอกเปลือกลง ให้ตัวลอกเปลือกจิกลงในเปลือกไม้เพียงเล็กน้อย จากนั้นหมุนเครื่องอีกหนึ่งรอบ เปลือกกิ่งไม้ก็จะหลุดออกโดยง่าย พร้อมกันนี้นะคะ ตัวกดลอกเปลือกก็จะทำการขูดเนื้อเยื่อไปในตัวด้วยค่ะ เครื่องควั่นกิ่งที่มีขายตามท้องตลาด มีลักษณะการใช้งานที่เทอะทะ และไม่สามารถใช้งานกับกิ่งที่มีพื้นที่คับแคบได้ค่ะ เรานำเปลือกออกแล้ว เรายังต้องเสียเวลาในการขูดเนื้อเยื่อด้วยค่ะ